สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาพบกันนะคะ วันนี้ตุ้มจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะมาแนะนำให้กับพวกเรานะคะ หน้าร้อนอย่างนี้นะคะ เดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่ร้อนจัดที่สุดนะคะ แล้วก็แสงแดดค่อนข้างจัดนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเอาใจใส่ดูแลกับผิวหน้านะคะ ให้ขาวใสอยู่เสมอไม่ให้หมองคล้ำไปตามแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ชุด Beautrio นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวชุด Beautrio นะคะ ว่าจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราขาวใสนะคะ ตลอดช่วงฤดูร้อนเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ เรามารู้จัก ความรู้พื้นฐานก่อนนะคะ เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้านะคะ ว่าผิวหน้าเราเนี่ยเราจะดูแลยังไง ผิวหน้ามีโครงสร้างอย่างไรนะคะผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเปรียบมันจะมีสามชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยคือผิวหนังชั้นนอกสุดเลย หรือว่าที่เรียกว่าผิวหนังชั้นกำพร้านะคะ ซึ่งถ้าเปรียบภาพให้เห็นง่ายๆนะคะ ก็จะเปรียบเหมือนผ้าปูที่นอนนะคะ ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนทุกวันนะคะ ก็เช่นกันนะคะ เปรียบเสมือนผิว ซึ่งเป็นผิวชั้นนอกสุดนะคะ ที่มันจะมีการ ผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมเนี่ยออกทุกวัน เพราะฉะนั้นเราถึงต้องทำความสะอาดทุกวันเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกที่สะสมนะคะ อยู่บนผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไม่ดีหรือไม่หมดเนี่ยเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยถ้ายังคงติดค้างหรือสะสมอยู่บนผิวหน้าเราเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูไม่เรียบเนียนหรือดูผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็หมองคล้ำได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักสำคัญนะคะในการดูแลผิวชั้นนอกหรือผิวชั้นหนังกำพร้าเนี่ยนะคะก็คือการต้องทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะต้อง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดเนี่ยได้ล้ำลึกแล้วก็ได้หมดจดด้วยนะคะ ถัดจากผิวหนังชั้นกำพร้าคือชั้นแรกไปนะคะ ก็จะเป็นผิวชั้นหนังแท้นะคะ ซึ่งถ้าเปรียบก็คือเปรียบเสมือนฟูกนะคะ หรือที่นอนนะคะ ก็คือจะต้องมีความยืดหยุ่นนะคะ นอนสบาย ก็ถ้าเปรียบเสมือนผิวนะคะ ก็คือจะต้องมีความกระชับนะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องให้สารอาหารที่บำรุงที่ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ เพื่อให้ผิวเราได้มีความยืดหยุ่นนะคะ เร่งการเผาผลาญให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ชะลอริ้วรอยด้วยนะคะ ต่อจากผิวชั้นหนังแท้นะคะ ก็จะเป็นผิวชั้นในสุดนะคะ ซึ่งผิวชั้นในสุดเนี่ยก็คือเปรียบโครงสร้างก็คือเหมือนกับว่าเป็นโครงสร้างของเตียงนะคะ ที่ต้องมีความแข็งแกร่ง หากผิวชั้นในสุดเนี่ยมีความแข็งแกร่งเนี่ยก็จะทำให้ผลิตเซลล์ผิวที่ดีออกมานะคะ ถึงผิวชั้นนอกนะคะ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นผิวจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยชั้นในสุดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการที่เราบำรุงรักษา อย่างไรที่จะให้เซลล์ผิวที่ผลิตออกมาเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะคะ ก็ต้องดูผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ด้วยทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญในการดูแลผิวนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยวงจรสรีรวิทยาของผิวหนังและเวลาในการดูแลผิวที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยวงจรการเผาผลาญในช่วงการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวนะคะ ที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึ สี่สิบเจ็ด วัน นั่นหมายความว่าระยะของการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะใช้เวลา สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวใหม่เนี่ยก็ใช้เวลา สิบสี่ วันเหมือนกัน แล้วก็รอยเอ่อการระยะการเกิดเซลล์ผิวใหม่เนี่ยก็ใช้เวลา สิบเก้า วัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการ ช่วงการเติบโตของเซลล์ผิวเนี่ยที่ทำให้เกิดผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเราต้องใช้ให้ครบในวงจรของมันก็คือ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด วัน ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงการดูแลผิวขั้นพื้นฐานนะคะ การดูแลผิวขั้นพื้นฐานเลยเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือการทำความสะอาดนะคะ อันที่สองก็คือเติมความชุ่มชื้นนะคะ นี้เรามาพูดถึงการทำความสะอาดผิวก่อนนะคะ การทำความสะอาดผิวเนี่ยนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดผิวเนี่ยก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ล้างเครื่องสำอางนะคะสำหรับผู้ที่ชอบ เมคอัพนะคะ แล้วก็อีกอันนึงหลังจากที่ รีมูฟพวกเมคอัพออกหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดขจัดคราบมันและคราบเมคอัพที่เหลือติดค้างอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะโฟมหรือเป็นครีมล้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นการทำความสะอาดพื้นผิวชั้นบนสุดนะคะ ล้างความมันและคราบสกปรกออก จากนั้นนะคะก็จะต้องทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจว่าสะอาดจริงๆนะคะ ก็คือโดยการใช้โทนเนอร์นะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการให้ความชุ่มชื้นนะคะ แก่ผิวซึ่งเป็นรากฐานของการดูแลผิวเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโทนเนอร์นะคะ หรือครีมบำรุงนะคะ หรือจะเป็นในลักษณะโลชั่นนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นการเติมเต็มน้ำให้กับบนผิวหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ และก็มาร์คสองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเติมเต็มน้ำในชั้นผิวที่ลึกลงไป หลังจากที่เรารู้เรื่องการดูแลผิวขั้นพื้นฐานไปแล้วนะคะ หากเราต้องการเพิ่มความขาวกระจ่างใสนะคะ ให้ดูออร่ามากขึ้นนะคะ ให้กับผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะต้องดูแลอย่างไรนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราทราบกันดีว่าเมื่อเกิดริ้วรอยหรือจุดด่างดำบนใบหน้าแล้วเนี่ยยากที่จะกำจัดมันออกไปนะคะ ดังนั้นการทำให้ผิวหน้ากลับมาขาวกระจ่างใสนะคะ จึงต้องเป็นการดูแลทุกระดับชั้นของผิว ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ก็คือ หนึ่ง การป้องกัน การป้องกันหมายถึงว่าป้องกันพวกรังสีต่างๆนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ รังสีจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ที่ไม่ให้มาทำร้ายผิวของเรานะคะ ขั้นที่สองก็คือการยับยั้งนะคะ ยับยั้งอะไร ยับยั้งคือการยับยั้งผลิตเม็ดสีเมลานีนนะคะ ที่จะก่อให้เกิดเป็นฝ้าหรือกระหรือจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการเสริมสร้าง เสริมสร้างกระบวนการเผาผลาญนะคะ และไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยนะคะ เพื่อเร่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการกระตุ้น กระตุ้นการเผาผลาญเม็ดสีเมลานีนนะคะ ไม่ให้เกิดขึ้น การทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะครอบคลุมหลายขั้นตอนนะคะเนื่องจากผิวแต่ละชั้นเนี่ยทำหน้าที่ต่างกันไปนะคะจึงต้องการการบำรุงนะคะและสารอาหารที่แตกต่างกันจึงมีสามประเด็นสำคัญนะคะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเนี่ยเกิดผลลัพธ์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ให้ครบชุดนะคะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็จะต้องใช้อย่างต่อเนื่องด้วยเพราะอย่างที่บอกตอนแรกว่าวงจรของผิวเนี่ยในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยก็คืออยู่ในระยะ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด วัน ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะพูดถึงหัวข้อต่อไปเราลองมาทดสอบดูนะคะว่าวิธีการดูแลผิวของเราในปัจจุบันเนี่ยถูกต้องไหมถูกต้องหรือยังนะคะข้อแรกเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดตลอดทั้งปีหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยใช้ครีมกันแดดไหมนะคะข้อที่สองใช้ครีมกันแดดและครีมกลางวันเนี่ยที่มีค่า เอส พี เอฟ และค่า พี เอ หรือเปล่าอันที่สามนะคะคุณใช้ผลิตภัณฑ์ whitening เนี่ยครบชุดครบเซตหรือไม่นะคะอย่างที่บอกตอนแรกเพราะว่าแต่ผิวหนังแต่ละชั้นของเราเนี่ยมันต้องการการบำรุงและสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะข้อที่สี่นะคะขณะที่เราดูแลผิวขาวใสแล้วเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำเพิ่มความขาวกระจ่างใสแล้วเนี่ยเรายังใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยหรือเปล่านะคะข้อที่ห้านะคะเรามีการใช้มาสเนี่ยมาสหน้าเนี่ยให้ความชุ่มชื้นแก่หน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ สองถึงสาม ครั้งหรือไม่นะคะข้อที่หกผลิตภัณฑ์ที่ เพื่อลดริ้วรอยเนี่ยอาหารเสริมและอุปกรณ์เสริมความงามอื่นๆเนี่ยเรามีใช้ร่วมหรือไม่นะคะหากเราไม่ได้ทำตามทั้งหกข้อดังกล่าวเนี่ยก็เท่ากับว่า เรายังดูแลผิวของเราไม่ดีพอนะคะจึงทำให้ผิวของเราเนี่ยดูหม่นหมองนะคะไม่เรียบเนียนแล้วก็ไม่ขาวใส ทีนี้นะคะเราก็มาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะที่จะเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับผิวหน้าของเรานะคะซึ่งนั่นก็คือชุด Beautrio นะคะซึ่ง Beautrio ผลิตภัณฑ์ Beautrio นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการร่วมมือนะคะที่แข็งแกร่งเลยระหว่างศูนย์ความร่วมมือวิจัยการดูแลผิว Beautrio International ของ Infinitus นะคะร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติฝรั่งเศสและมหาวิทยาลัยดิเดโรนะคะแห่ง นครปารีสนะคะซึ่งมีมาตรฐานรับรองความปลอดภัยที่เชื่อถือได้นะคะปราศจากสารเติมแต่งนะคะต่างๆแล้วก็ปลอดภัยแก่ผู้ใช้นะคะอีกทั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์ชุดนี้ยังได้รับรางวัลด้านผลิตภัณฑ์คุณภาพดีเยี่ยมนะคะจากการประกวดเขาเรียกว่า Monde Selection นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะหรือเทียบเท่ากับการประกวดรางวัลออสการ์นะคะแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ Beautrio นะคะมีผลทดสอบจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะโดยมีความพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ผิวขาวใสขึ้นเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็บทพิสูจน์ผลลัพธ์เนี่ยผิวขาวใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากใช้ไปผ่านไปนะคะสี่สัปดาห์ทำไมชุดผลิตภัณฑ์ Beautrio นะคะถึงให้ผลลัพธ์ที่เป็นที่พึงพอใจในระดับสูงของผู้ใช้นะคะจุดเด่นก็คือส่วนผสมนะคะที่คัดจากวัตถุดิบระดับฟู้ดเกรดนะคะเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะคะมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะคะอย่างเช่นตัวที่เป็นส่วนผสมหลักนะคะในชุด Beautrio ก็คือเห็ดมัตสึตาเกะนะคะที่เติบโตในป่าธรรมชาตินะคะเทือกเขาแชงกีล่ามณฑลยูนหนานนะคะซึ่งสารสกัดจากเห็ดมัตสึตาเกะเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องเอ่อเป็นสารออกฤทธิ์นะคะในการต้านรังสีนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะก็คือมีเรื่องเล่าว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะญี่ปุ่นโดนอเมริกาโดนทิ้งระเบิดปรมาณูใช่ไหมคะทุกอย่างก็พังพินาศหมดเลยนะคะยกเว้นมีพืชอยู่ชนิดเดียวนะคะที่มีชีวิตรอดอยู่ได้นะคะซึ่งนั่นก็คือเห็ดมัตสึตาเกะนะคะก็จึงได้ทำการคิดค้นพบว่าสารสกัดในเห็ดมัตสึตาเกะนะคะมีประสิทธิภาพในการต้านรังสีได้สูงมากนะคะจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งเห็ดนะคะที่อุดมไปด้วยส่วนผสมที่มีประโยชน์นะคะเช่นกรดอะมิโนนะคะสารประกอบโพลีซัคคาไรด์นะคะและสารประกอบโพลีเปปไทด์นะคะคุณค่าและประโยชน์จากสารสกัดเห็ดมัตสึตาเกะเนี่ยช่วยทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสนะคะป้องกันและยับยั้งการเกิดเมลานินนะคะแล้วก็สารสกัดจากเห็ดมัตสึตาเกะเนี่ยยังได้รับสมญาว่าเป็นส่วนผสมอันล้ำค่าดั่งเพชรเลยส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะที่คัดสรรเฉพาะชะเอมเทศธรรมชาติที่มีคุณภาพนะคะจากแหล่งเพาะปลูกในประเทศอูเบกิสถานนะคะซึ่งมีสภาพภูมิอากาศนะคะบนเขาสูงนะคะไกลทะเลและมีดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเจริญเติบโตของชะเอมเทศคุณภาพสูงนะคะซึ่งชะเอมเทศเนี่ยอุดมไปด้วยสารกาบิดีนนะคะซึ่งสารกาบิดีนเนี้ยมีมูลค่านะคะดั่งทองคำนะคะที่ช่วยทำให้ผิวเราขาวใสนะคะยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าอาบูดีนนะคะถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เท่านะคะกาบิดีนเนี่ยนะคะหนึ่งกรัมเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับทองคำหนึ่งกรัมเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะเช่นสารสกัดจากรากโรดิโอลานะคะที่ให้การปกป้องรังสีถึงสองเท่านะคะสารสกัดจากดอกคำฝอยนะคะซึ่งช่วยในการเร่งการเผาผลาญทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็วิตามิน บี สาม ที่ช่วยเร่งการสลายตัวของเมลานินให้เร็วขึ้นทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในชุดผลิตภัณฑ์ บิวทริโอ เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะตัวแรกนะคะก็คือ Beautrio Brightening Cleanser นะคะเป็นเนื้อครีมนะคะที่มีส่วนประกอบของสารสกัดจากเห็ดมัตสึตาเกะนะคะดอกคำฝอยและกรดอะมิโนนะคะเพื่อการทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนนะคะและทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างล้ำลึกนะคะปลอดภัยต่อผิวนะคะไม่ระคายเคืองผิวด้วยฟองครีมที่ละเอียดนุ่มนะคะจึงทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะหรือตึงนะคะแล้วก็ยังช่วยยับยั้งในการสร้างเม็ดสีเมลานีนแล้วก็ควบคุมการเกิดเม็ดสีเมลานีนด้วยนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญของเส้นเลือดฝอยแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสด้วยตัวถัดไปนะคะก็คือ Beautrio Toner นะคะตัวนี้นะคะมีส่วนประกอบของสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็ยับยั้งการ เกิดเม็ดสีเมลานินด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวิตามินซีนะคะช่วยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสนะคะตัวนี้โทนเนอร์ของตัว Beautrio ก็ยังเป็นการเติมน้ำเข้าสู่ผิวให้ได้รับความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยช่วยนอกจากนี้นะคะยังช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอและขาวกระจ่างใสให้มากขึ้นด้วยตัวต่อไปนะคะก็คือ Beautrio Revitalizing Essence นะคะตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วของเรานะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ Beautrio Revitalizing Essence นะคะผลิตขึ้นโดยสูตรสารสกัดเชิงซ้อนนะคะเพื่อความขาวใสมีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายนะคะใบบัวบกนะคะแล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกนะคะที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่เหนื่อยล้าเนี่ยให้กลับมาสดใสนะคะเร่งการซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะด้วยตนเองรวมทั้งเพิ่มการดูดซึมสารอาหารของผิวให้ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยนะคะแถมยกกระชับใบหน้าของเราด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Beautrio Whitening Essence ตัวนี้เยี่ยมมากเลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลิตขึ้นโดยสูตรสารสกัดเชิงซ้อนเพื่อความขาวใสนะคะที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกคำฝอยนะคะวิตามิน บี ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วก็เร่งการสลายตัวของเม็ดสีเมลานินให้เร็วขึ้นนะคะเนื่องจากเป็นเนื้อเซรั่มนะคะจึงสามารถซึมเข้าไปได้ลึกถึงผิวชั้นในเลยนะคะทำให้จุดด่างดำเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญของเส้นเลือดฝอยทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นและก็ได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็น Beautrio Whitening Day Cream นะคะตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นโดยสูตรสารสกัดเชิงซ้อนเพื่อความขาวใสนะคะมีส่วนผสมของสารสกัดจากรากโรดิโอลานะคะซึ่งมีฤทธิ์ในการป้องกันเป็นสองเท่านะคะทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี นะคะแล้วก็รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะคะและยังช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานีนอีกด้วยนะคะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะช่วยบำรุงผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวตลอดเวลาด้วยนะคะเพื่อให้ผิวเนี่ยคงความขาวกระจ่างใสได้ยาวนานด้วยตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะ Beautrio Essential Eye Cream นะคะ Beautrio Essential Eye Cream นะคะเป็นสูตรการผลิตโดยการสกัดสารประกอบโพลีแซคคาไรด์นะคะจากสมุนไพรจีนสามชนิดที่มีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นผสานกับการผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ Beautrio Essential Eye Cream ที่มีคุณสมบัตินะคะในการลดความแห้งกร้านนะคะและความหมองคล้ำของผิวบริเวณรอบดวงตาและถุงใต้ตาเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตายกกระชับขึ้นพร้อมกับริ้วรอยที่ลดลงนะคะส่วนประกอบหลักนะคะก็จะมีหนึ่งนะคะก็คือสารสกัดจากสมุนไพรแบบหนึ่งตรงนะคะที่ช่วยปกป้องผิวจากความหยาบกร้านทำให้ผิวดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูสดใสนะคะสองสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวที่มีคุณสมบัติช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ใต้ผิวหนังนะคะทำหน้าที่คล้ายกับน้ำนะคะที่มีลักษณะเป็นเจลที่อุ้มโมเลกุลของกรดไฮยาลูโรนิกไว้นะคะอันที่สามนะคะก็คือเป็นสารสกัดจากดอกไวโอลาสามสีนะคะที่มีคุณสมบัติในการช่วยกระตุ้นการไหลเวียนนะคะเ, เส้นเลือดใต้ผิวหนังนะคะทำให้บริเวณรอบดวงตาเนี่ยผ่อนคลายนะคะแล้วก็ลดความหย่อนยานนะคะด้วยสารสกัดทั้งสามนะคะทำหน้าที่ผสานกันคืนความชุ่มชื้นและเติมเต็มน้ำให้แก่ผิวซึ่งเป็นกุญแจสำคัญนะคะในการยกกระชับและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวรอบดวงตาค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้ค่ะ บิวทริโอ Whitening Night Cream นะคะผลิตขึ้นด้วยสูตรสารสกัดเชิงซ้อนนะคะเพื่อความขาวใสมีส่วนผสมของสารสกัดจากโรดิโอลานะคะวิตามินซีกรดไฮยาลูโรนิกช่วยยับยั้งการสร้างเมลานีนนะคะลดเลือนจุดด่างดำคงความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าอย่างล้ำลึกตลอดคืนที่เราหลับนะคะทำให้ผิวหน้าแข็งแรงผิวมีความยืดหยุ่นและเรียบเนียนด้วยค่ะ หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะเอาหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมหาซื้อชุดผลิตภัณฑ์ บิวทริโอ มาเสริมหน้าใสไร้ฝ้ากระสู้โควิดกันนะคะวันนี้ก็ต้องขออำลากันไปก่อนและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับฟังแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอบคุณค่ะ